บดให้ละเอียดเลยนะคะ
บด บด
อันนี้ต้องบด
เออ
เอานั้นตำค่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแตก ก็เหลือพื้นที่เยอะ
บดเสร็จแล้วบอก
เอาอะไรตำเนี่ยนะ เอาขวดตำใช่ไหม
จริงๆ แล้วไม่บดก็ได้ แต่มันจะนาน มันจะช้ากว่ามันจะละลาย
อ๋อ
บดคนมันต้องคน คน คน
คือบดด้วยนะ มันละลาย
ใช่ มันละลายไวไง ถ้าตำแล้วมันละลาย
แกะหนังยางออกลูกค้า แกะออกเลยค่ะ
ทุบแรงๆ ทุบแรงๆ บดแรงๆ บดแรงๆ
อร่อย อร่อย กินแม่
อร่อย อร่อย
กิโลนึงรู้ไหมเนี่ย เกือบ 2,000 นะ เมนทอลเนี่ย
ของเราเพื่อที่จะบดนะคะ อุปกรณ์ที่พร้อม
มันสะเทือน
นะคะ แต่อันนี้ก็เป็น
กิโลละ 1,800
ฮะ
1,800
กิโลหนึ่งอะนะ
ใช่ หนูอะซื้อบ่อย
ถ้าบดทั้งสามอันเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้
ขายได้ แต่อันเนี้ยกิโลละ 1,800
ทุกท่านดูหนูนะคะ ถ้าบดละเอียดแล้วเราใช้กรวย เหมือนกลุ่มนู้นน่ะถูกต้องค่ะ ใช้กรวยแล้วก็เทลงไปในขวดนะคะ แต่ให้มันละเอียดก่อนนะคะ
ใส่ยัง ละเอียดหรือยัง
ถ้าไม่ละเอียดมัน
มันไม่ละเอียด มันไม่
ไอ้นี่มันเป็นผงค่อนข้างละเอียดอยู่แล้ว มันไม่ยากหรอก ไอ้นี่
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นมันไม่ละลาย ละลายยาก
ใส่เยอะไหม
ใส่หมดนี่แหละ
ใส่หมดนี่เลยเหรอ
หมดนี่เลย
บดให้ละเอียดนะคะ ช่วยกันบดค่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้มันสำเร็จมันง่าย เราไม่ต้องไปต้มสกัด 5 วัน 6 วันนะคะ
เอากระเป๋าวางไว้
กันเราไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะสุกหรือยัง
พี่ลีน
โอเค
ไม่งั้นเขาไม่รู้ เขาจะจับคนสวนลงไปก็ไม่ได้นะ
เราจะต้องเรียน
เพื่อนก็ดูเก้าอี้ให้กันด้วย ใครลุกไปไหน รู้ว่าใครเป็นคนนั่งก็บอกด้วย
วันนี้มาทำน้ำมันเหลืองนะคะ น้ำมันเหลืองหอมนะคะเนาะ อ้าว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งก่อน ทำไมไม่ลงอ่ะ
อะไร
ตั้งเอาอะไรแหย่ลงไหม
มันไม่ละเอียดไง
เออ ไม่ลง
เสนนะคะ
<laughs>
เทเข้าไปใน
ทำไมไม่ลงอ่ะ อ้าว อ้าว รูตัน โอ้ย โอ้ย ฉุยไปละ
ทำไม
โอ้ย
กวาดเข้าไปใส่แล้วมันไม่พอนะ มันไม่พอ
อ๋อ
มันเป็นก้อนไงอันเนี้ย เดี๋ยวไปเอาขวดแก้วมาคนเลยนะ